ขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่กับพวกเรานะครับพระคุณความรักและโดยเฉพาะการปกป้องที่ ติดตามพวกเราลายล้อมห่อหุ้มพวกเราไว้ ด้วยพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพบศิษยาภิบาลในวันเสาร์ที่สิบแปด นะครับ เดือนมีนาคมก็เป็นปฐมกาลบทที่ยี่สิบห้าข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบแปดนะครับซึ่งเป็น หัวข้อที่ผมตั้งไว้ วันนี้ว่าจบอย่างสุขและสงบ นะครับ ก็ พูดถึงชีวิตของอับราฮัม ที่ วาดภาพไว้ที่จบสิ้นชีวิตลงอย่างสวยเพราะอับราฮัม พระเจ้าเรียกในบทที่สิบสองตั้งแต่อายุเจ็ดสิบห้าปี และพระคัมภีร์ก็บันทึกการตายของท่านไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปีเป็นเวลาหนึ่งร้อยปีที่ท่านเดินในแผ่นดินแห่งพันธสัญญา แล้วอย่างสัตย์ซื่อ ไม่ใช่หมายความว่าท่านเองจะไม่มีข้อผิดพลาดนะครับแต่ก็เป็น มีจุดอ่อนบ้างในชีวิตทุกคนไม่มีใครเป็นคนที่ดีพร้อมแต่ในตอนนี้ บันทึกช่วงสุดท้ายเนี่ยก่อนที่ท่านจากโลกนี้ไปผมแบ่งเป็นสาม สองตอนด้วยกัน ตอนที่หนึ่งคือพูดถึงอับราฮัม ก็แบ่งออกเป็น นะครับสามส่วนคือความ สุขความสำเร็จความสงบสุข นะครับก็อับราฮัมก็มีความสุขบันทึกอยู่ในข้อที่หนึ่งข้อที่สี่หลังจากซาร่าไป ท่านคงจะ เหงาและต้องการ เพื่อนคู่ใจก็ได้แต่งงานกับหญิงอีกคนหนึ่งชื่อเคทูลา ดูเหมือนนางนี่ก็ให้กำเนิดบุตรนั้นหลายคนด้วยกัน และรวมทั้งหลานด้วยไม่มีภาพใดที่สวยงามนะครับที่เท่ากับการที่คุณปู่อยู่กับ ภรรยาซึ่งมีลูกและมีหลานลายล้อมกัน นะครับนั่นเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความสุขที่อับราฮัมมีซึ่งเป็นผลจากการที่ท่านเดินนะครับกับพระเจ้า หนึ่งจุดสอง ครับความสำเร็จก่อนกระทำก่อนตายนั่นก็คือมอบมรดกแห่งพันธสัญญาแก่อิสอัค มอบของขวัญแก่ลูกๆแล้วให้แต่ละคนก็แยกจากอิสอัคไป อันนั้นเป็นการจัดการ ของคุณพ่อที่ดีและฉลาด ตามที่พระเจ้าได้ทรงแนะนำเขาเรื่องของอิสมาเอลที่ว่า มรดก แห่งลูกแห่งพันธสัญญานั้นควรจะ นั่นก็คืออิสอัคและเป็นผู้เดียวที่ได้รับมรดกคนอื่น จะต้องถูกแยกออกจากกันไป แต่อับราฮัมก็ได้ทำส่วนนี้ก่อนที่ท่านจากโลกนี้ไป อันนี้สำคัญนะครับ พ่อแม่จะต้องจัดการหลายอย่าง เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทอง นะการแบ่งสรร รางวัลของขวัญทั้งหลายแหล่นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมา และดูเหมือนพวก ลูกๆหลานๆของอับราฮัมก็จากกันไป ด้วยอย่างความสงบสุข นั่นเป็นภาพที่ถือว่าเป็นความสำเร็จในชีวิต ที่เราได้เห็นในตัวของนะครับ อับราฮัม แล้วสุดท้ายก็ความสงบสุขอยู่ในข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบ ซึ่งพระคัมภีร์ได้บันทึกถึงการ ตายของอับราฮัมว่า ท่านมีอายุแก่งอม ก็คือเป็นคนที่อายุมากทีเดียว นะครับ ซึ่ง ชรามาก ท่านเองมีอายุถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปี ก็เป็นชายคนที่ หรือเป็นผู้ที่ติดตามเดินในทางของพระเจ้า นะตลอดหนึ่งร้อยปีในแผ่นดินคานาอัน อย่างสัตย์ซื่อแม้ท่านจะไม่ได้รับความพระ มรดกแห่งพันธสัญญา แต่ท่านเองก็ เดินอยู่กับพระเจ้านะครับแล้วจบชีวิตลงอย่างสงบสุขโดยที่พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกนะครับว่าท่านเองได้ทำความเสียหาย หรือมีความผิดพลาดนะครับใหญ่ๆเรื่องใด ในชีวิตของอับราฮัม ถือว่าเป็นชีวิตที่ นะครับเราเห็นในที่นี้นั้นเป็นภาพฝ่ายวิญญาณจิตให้กับพวกเราที่ดีนั่นก็คือ เมื่อเราเดินติดตามพระเจ้าเหมือนอับราฮัมเราจะมีความสุข นะครับมีลูกมีหลาน มีความสำเร็จในเงินในทองในหน้าที่ นะครับแล้วก็ความสงบสุขจากไปนะครับ ข้อคิดที่สองครับด้านพระเจ้าพระยาเวห์ทรงสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อยังไงครับ เมื่ออับราฮัม จากโลกนี้ไปแล้วนะครับพระเจ้านี้เนี่ยพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้ อยู่ในข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าอยู่มาหลังจากที่อับราฮัมสิ้นชีวิตแล้วพระเจ้าอวยพรแก่อิสอัคบุตรของท่าน เราเห็นว่าเมื่อพระเจ้า สัญญาว่าจะอวยพรอับราฮัมเมื่ออับราฮัมจบและตายจากไปไม่ใช่ คำสัญญา พระพรนั้นจะสิ้นสุดลงแต่พระคัมภีร์ย้ำบอกว่าพระเจ้ายังคง ดำเนิน นะครับอุการ รักษาพันธสัญญานั้นโดยอวยพรแก่ลูกของอับราฮัมที่ชื่ออิสอัค นะครับพระเจ้าสัตย์ซื่อครับพระองค์ความสัตย์ซื่อของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ กับพ่อแม่ กับลูกและกับหลานและกับทุกๆคน นะครับที่สัตย์ซื่อติดตามเชื่อฟังพระองค์ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับพระองค์ยังทรงสัตย์ซื่อ ใน หนึ่งจุดสอง ต่ออิชมาเอล พระคัมภีร์บันทึกในข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบแปดพูดถึงเชื้อสายของอิชมาเอลว่า ทำไมครับเขามีลูกมีหลาน แล้วในตอนหนึ่งในข้อที่สิบ นะครับหก บอกกับพวกเราว่า ลูกของอิชมาเอลเนี่ยเป็นเจ้านายสิบสองเผ่า ตามสำเร็จตามคำพยากรณ์ ที่พระเจ้าสัญญาอวยพรกับคุณแม่ของเขานางฮากาเราคงจำได้ถึงสองครั้งด้วยกันในบทที่สิบหก ข้อที่สิบนะครับบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สิบแปด ว่าเขาเองเพื่อเห็นแก่อับราฮัมเป็นลูกหลานเชื้อสาย พระเจ้าจะให้ ลูกหลานของอิชมาเอลนั้นทำไมครับ เอ่อมี อำนาจ เจริญจำเริญนะครับเป็นหัวหน้าหรือเจ้านายสิบสองเผ่าอันนั้นก็สำเร็จ ตามคำพยากรณ์ทุกอย่างที่พระเจ้าสัญญาพระองค์ทรงกระทำตามสัญญานั้น พระเจ้าสัญญา กับพวกเราคริสเตียนนะครับที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามโดยเฉพาะเรื่องความรอด ชีวิตนิรันดร์ที่เราจะได้รับในสวรรค์วันหนึ่งเมื่อจากโลกนี้ไปให้ระวังใจว่าพระเจ้าไม่เคยบิดพลิ้วเปลี่ยนแปลงนะครับพระสัญญาของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะและถ้อยคำของพระองค์นะครับ